สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนัทรีวิวบ้านแบบบ้านสวย วันนี้สาวนัทพามาอัปเดตบ้านโมเดิร์นหลังคาสองสเต็ปหลังนี้ค่ะ หลังนี้ก่อเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณช่างฉาบภายในเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังฉาบภายนอกอยู่เนาะสำหรับบ้านโมเดิร์นหลังนี้นะ เดี๋ยวสาวนัททวนอีกครั้ง ด้านหน้านะคะ กว้าง สี่เมตรสี่สิบ ความยาวอยู่ที่ เก้าเมตรสามสิบ พื้นที่ใช้สอย สี่สิบสี่จุดเก้าสอง ตารางเมตรค่ะ หลังนี้ใช้เสาสำเร็จหน้า หกสิบห้า ต้น หน้าบ้านจะมีประตูอยู่สองช่องนะคะ ฝั่งทางด้านขวาจะเป็นประตูบานใหญ่ ด้านซ้ายจะเป็นประตูบานเล็ก บ้านหลังนี้ไม่มีประตูหลังบ้านนะ บริเวณที่สาวนัทยืนอยู่นี้นะ ก็จะเป็นในโซนของระเบียง ยังไม่ได้อัดพื้น พื้นระเบียงจะต่ำกว่าพื้นตัวบ้านอยู่ที่ สิบ เซนติเมตรค่ะ อ่า เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในกันจ้า ภายในผนังฝั่งทางด้านขวาไม่มีหน้าต่างนะคะ หน้าต่างจะมีอยู่ผนังฝั่งทางด้านซ้ายทั้งสองช่องเลย ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณในโซนของห้องโถง บ้านหลังนี้ห้องโถงโล่งกว้างมาก หลังนี้หนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำค่ะ และประตูที่เราเห็นอยู่นี้นะ ก็เป็นประตูห้องนอนห้องที่หนึ่งนะคะ ความกว้างของห้องนอนห้องที่หนึ่งอยู่ที่ สองเมตรยี่สิบ คูณ สามเมตรสิบ ก็ถือว่ากว้างอยู่นะคะ ภายในห้องนอนจะมีหน้าต่างอยู่หนึ่งช่อง หน้าต่างนะคะ ก็จะเป็นหน้าต่างไม้วงกบไม้ ช่องนี้ใช้ทั้งหมดสามบานนะ ประตูห้องนอนก็เป็นประตูไม้เช่นกันค่ะอ่า อันนี้เป็นบริเวณห้องนอนนะ อ่า ตอนนี้สาวนัทก็ยืนอยู่นะคะ ตรงห้องนอนมองไปทางด้านหน้าบ้าน จะเห็นห้องโถงโล่งกว้างแบบนี้เลย บ้านหลังนี้ถ้ากั้นห้องจริงๆแล้วนะคะ ก็จะได้สองห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ ในส่วนของงานโครงสร้างจะอยู่ที่ อี พี หนึ่งค่ะ พื้นที่ใช้สอยห้องโถง สามสิบสี่จุดสิบ ตารางเมตร เดี๋ยวสนัทพาไปดูห้องน้ำ อ่านี่นะคะ เป็นภายในห้องน้ำ ความกว้างของห้องน้ำจะอยู่ที่ สามเมตรสิบคูณหนึ่งเมตร ห้องน้ำจะแบบนี้นะคะ สามเมตรสิบคูณหนึ่งเมตร ห้องน้ำจะยื่นออกนอกตัวบ้านแบบนี้ค่ะ หลังนี้ห้องโถงโล่งกว้างมาก คุณช่างนะคะก็ฉาบงานอยู่ด้านนอก ภายในก็ก่อฉาบห้องนอนห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เหลือในส่วนของขั้นตอนต่อไป ปูกระเบื้องตีฝ้าทาสี ใส่ประตูหน้าต่าง เทระเบียงด้านหน้า ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ อ่า ตอนนี้นะสนะก็ออกมาทางด้านหน้าบ้านแล้ว ระเบียงหน้าบ้านโครงสร้างจะเป็นโครงไม้ ในส่วนของตัวบ้านโครงสร้างจะเป็นโครงเหล็กค่ะ ค่ะ และสำหรับบ้านโมเดิร์นหลังคา สอง สเต็ปพื้นที่ใช้สอย สี่สิบสี่จุดเก้าสอง ตารางเมตรหลังนี้ ตอนนี้อุปกรณ์บวกค่าแรงช่างก็หมดไปแล้ว หนึ่งแสนสามหมื่น บาท หนึ่งแสนสามหมื่น บาทนี้รวมทั้งค่าแรงช่างด้วย ในส่วนของค่าแรงช่างเจ้าของบ้านนะคะ ก็จ่ายเป็นรายวันนะ ช่างใหญ่จะอยู่ที่วันละ ห้าร้อย ผู้ช่วยช่างจะอยู่ที่วันละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ค่าแรงช่างแต่ละพื้นที่ก็จะแตกต่างกันออกไปค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ